นอกจากผักผลไม้นะคะที่มาจำหน่ายในตลาดมูเซอเก่าแห่งนี้จะมีกล้วยไม้ นานาพันธุ์มาจำหน่าย นะคะเป็นกล้วยไม้ ป่า ที่ชาวเขาได้นำมา จากป่ามาจำหน่าย เป็นพันธุ์พื้นเมืองนะคะ เป็นกล้วยไม้ป่าไหมคะ ใช่ป่ะเป็นกล้วยไม้ป่าไหมคะ ต้นเท่าไหร่คะ ต้นหนึ่งแพงไหมคะ
50 บาท
50 บาทเหรอคะ เขาเรียกพันธุ์อะไรคะ ดอกเหลืองๆเขาเรียกอะไรคะ ดอกเหลืองอันนี้ เขาเรียกอะไรนะคะเอื้องผึ้งเหรอคะ
เสียวะ เสียวเดี๋ยวมันเสียไม่เสียครับนี่พูดแล้ว
นอกจากผักผลไม้นะคะยังมีหอมแห้งนะคะกระเทียมแห้งแล้วก็
อะไรดีคะ
ข้าวกล้องจากดอย
ค่ะ
ค่ะประเภทต่างๆ
เรามาเล่าหวานไม่เอาหรอกคะ
แม่ค้าเป็นชาวเขาไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นชาวเขาอ๋อ
จ้ะ
เล็กเล็กค่ะ อันนี้ค่ะสวนอัน
แม่ค้ากระเทียมค่ะ3 โล100เดียว
อ๋อค่ะ
หินดอยก็มีพี่ข้าวเหนียวดำ
ปลูกเองไหมคะกระเทียม
กระเทียมหนูรับมาค่ะ
หอม ปลูกอ๋อรับเอะมา
บ้านนะคะ